สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Finding Channel ในคลิปนี้ครับ เราอยู่กันในคลิปเนื้อเรื่องตัวละครของ Scarlet 1 ใน 6 นิเกะจากทีมเทพธิดาครับ ปัจจุบันสกาเลตเป็น Pilgrim ครับ Pilgrim ก็คือนิเกะที่เล่ร่อนอยู่บนพื้นผิว และต่อสู้กับแรปเจอร์ ในฐานข้อมูลระบุไว้ว่า Pilgrim เป็นเรื่องลึกลับโดยสมบูรณ์ ตัวตนและเป้าหมายยังไม่แน่ชัดครับ ส่วนทีมในปัจจุบันตอนนี้เธออยู่ในทีมไพโอเนียครับ และทีมไพโอเนียตอนนี้ครับมีทั้งหมด 3 คนก็คือสโนไวท์ลาพันเซล แล้วก็สกาเลตซึ่งทั้ง 3 คนอยู่ในทีมไพโอเนียก็จริงครับ แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยพวกเธอจะแยกกันไป และก็จะมาพบกันเดือนละ1ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยยังอยู่รอดปลอดภัยดีครับ และต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสกาเลตครับ เรื่องเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์การลักพาตัว ผู้ก่อเหตุคือสกาเลตและคนที่ถูกลักพาตัวคือผู้บัญชาการ ต่อหน้าทีมเคาน์เตอร์และทีมไทรแองเกิลครับ สกาเลตจับผู้บัญชาการเป็นตัวประกัน และหนีขึ้นไปบนพื้นผิว ย้อนกลับไปประมาณ1สัปดาห์ก่อน สกาเลตแวะมาหาผู้บัญชาการที่ด่านหน้า ดูเหมือนว่าช่วงนี้ เธอจะมาหาเพื่อนนักดื่มอย่างผู้บัญชาการและทีมเคาน์เตอร์เป็นพักๆ และทุกครั้งที่เธอแวะมา เธอมักจะมีของติดไม้ติดมือมาจากพื้นผิวเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกวาง ปลาสด หรือแม้กระทั่งผลไม้ ของเหล่านี้เป็นกับแกล้มชั้นดีในการร่ำสุราของสกาเลต แต่การที่สกาเลตมาที่ด่านหน้าบ่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเช่นกัน ยังไงซะสกาเลตก็เป็น Pilgrim และ Pilgrim ก็เป็นตัวตนที่มีค่ากับการศึกษาวิจัย ทันทีที่ราพีพูดเรื่องนี้จบครับ ทีมไทรแองเกิลก็บุกเข้ามา ทีมไทรแองเกิลได้รับแจ้งว่ามี Pilgrim แวะเวียนมาที่ด่านหน้า และถ้าทีมเคาน์เตอร์ให้ที่ซ่อน หรือให้ความร่วมมือกับ Pilgrim ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่ามีความผิดสถานหนักครับ ขณะที่ทั้งสองทีมกำลังเผชิญหน้ากัน สกาเลตก็ชักดาบของเธอ และจ่อมันไปที่คอผู้บัญชาการครับ สกาเลตมาที่นี่เพื่อดื่มเท่านั้น และเธอก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับความวุ่นวายภายในอาร์ค และนี่ก็เป็นสาเหตุการลักพาตัวผู้บัญชาการครับ ตัดกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน ดูเหมือนเรื่องทั้งหมดจะเป็นการด้นสดของสกาเลตที่ทำให้หนีออกมาจากอาร์คได้ และทำให้ทีมเคาน์เตอร์รอดพ้นจากความผิดไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผู้บัญชาการกับสกาเลตอยู่บนพื้นผิว และต้องใช้เวลาสักพักกว่าทีมเคาน์เตอร์จะขึ้นมารับผู้บัญชาการ สกาเลตเลยใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์ครับ เธอมองไปรอบๆ และเห็นฝูงวัวฝูงหนึ่งเข้า แต่แถวๆฝูงวัวนั้นดันมีแรปเจอร์อยู่ด้วย ถ้าสกาเลตจัดการกับแรปเจอร์แถวนั้น ฝูงวัวอาจจะโดนลูกหลงไปด้วย เธอเลยขอให้ผู้บัญชาการออกไปเป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อแรปเจอร์เหล่านั้นให้ออกห่างจากฝูงวัว สกาเลตบอกว่าเมื่อแรปเจอร์เจอมนุษย์ พวกมันจะพยายามจับเหยื่อมาเป็นๆเท่าที่พวกมันทำได้ ตราบใดที่มนุษย์ไม่แสดงท่าทีว่าเป็นศัตรูกับพวกมัน พวกมันก็จะทำแบบเดียวกันครับ สกาเลตบอกเสริมอีกว่าแรปเจอร์มองมนุษย์เป็นทรัพย์สินที่มีค่าในหลายแง่มุมทีเดียว ผู้บัญชาการไม่มีทางเลือกครับ ตอนนี้เขาสับตีนแตก วิ่งด้วยแรงทั้งหมดที่มี และมันก็เป็นไปตามแผนแรปเจอร์สนใจผู้บัญชาการ แล้ววิ่งกูกันเข้ามาหาเขา ทันทีที่พวกมันออกห่างจากฝูงวัวครับ สกาเลตก็จัดการพวกมันด้วยการฟันเพียงดาบเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าในคู่มือของผู้บัญชาการจะบอกว่าแรปเจอร์ต้องจัดการด้วยอาวุธพิสัยกลาง แต่ในอดีตเคยมีการส่งทีมต่อสู้ระยะประชิดออกไปจัดการกับแรปเจอร์ แต่ทั้งทีมถูกกำจัดจนเกลี้ยง เหลือรอดเพียงนิเกะคนเดียวเท่านั้น จากเรื่องนี้ครับทำให้นิเกะหลังจากนั้นใช้ปืนเป็นอาวุธทั้งหมด และสกาเลตก็ยังบอกอีกว่าอาวุธของแรปเจอร์นั้นมีการพัฒนาตลอด แต่ว่าอาวุธระยะประชิดของพวกมันกลับไม่มีการพัฒนาเลยทำให้เธอยังสามารถใช้ดาบจัดการกับแรปเจอร์ได้อย่างง่ายดายครับ ตอนนี้แรปเจอร์ถูกจัดการเรียบร้อย ฝูงวัวยังคงอยู่ดี และสิ่งที่สกาเลตต้องการก็คือขี้วัวครับ เธอต้องการเอามันมาทำเป็นปุ๋ยสำหรับการเพาะปลูก แล้วภาพก็ตัดมาที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง บริเวณนี้ยังคงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ครับ แหล่งน้ำ ต้นหญ้า ภูเขา และสัตว์ตัวน้อยๆ สกาเลตให้ผู้บัญชาการขนขี้วัวมาถึงที่นี่ แล้วเธอก็ให้ผลไม้สดกับเขาเป็นการตอบแทน ผู้บัญชาการลองกัดไปคำหนึ่ง และเขาก็บอกว่ารสชาติเนี่ย มันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อน ทางด้านสกาเลตตอนนี้กำลังเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกครับ ถึงแม้เธอจะพเนจรไปเรื่อยๆ แต่ทุกๆที่ที่เธอไป เธอก็สร้างสวนผักเล็กๆแบบนี้ไว้ สกาเลตเล่าว่าที่เธอทำสวนผักแบบนี้มันเป็นการรำลึกถึงสถานที่ที่หน่วยเทพธิดาทวงคืนมาได้ครับ สกาเลตอยากให้ทุกๆที่ที่ถูกชิงกลับมาได้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แล้วสกาเลตก็ถามผู้บัญชาการว่าเขาคิดยังไงกับสรรพสัตว์และความอุดมสมบูรณ์ แรปเจอร์ทำลายมนุษยชาติ แต่มันไม่ได้ทำลายโลกใบนี้ แล้วเธอก็ถามผู้บัญชาการครับ ว่าผู้บัญชาการเนี่ยคิดว่ามนุษย์จำเป็นต่อโลกใบนี้ไหม ผู้บัญชาการไม่ตอบคำถามคำถามนี้ครับ และเรื่องที่สกาเลตพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือภัยความมั่นคงของมนุษยชาติชัดๆ แต่สกาเลตก็ยืนยันเรื่องนี้ว่าเจตจำนงและดาบของเธอจะไม่มีวันเปลี่ยนไป เธอจะกำจัดแรปเจอร์และทวงคืนพื้นผิวต่อไปครับ เช้าวันต่อมางานที่สวนเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่รอให้ทีมเคาน์เตอร์มาถึง ถ้าจะให้รอทีมเคาน์เตอร์ก็คงจะน่าเบื่อเกินไป สกาเลตเลยชวนผู้บัญชาการมาทำไวน์น้ำผึ้งครับ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญก็คือน้ำผึ้งครับ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผู้บัญชาการต้องเข้าไปเอาน้ำผึ้งมาเอง ถึงจะมีชุดป้องกันที่สกาเลตให้มา แต่ถ้าสกาเลตทำงานนี้เองมันจะง่ายกว่าไหม สกาเลตบอกว่าถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่สนุกนะสิ ผู้บัญชาการต้องหัดเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดเอาไว้บ้าง เขาจุดคบเพลิงที่ทำมาจากใบไม้ เพื่อให้ควันไล่ผึ้งบางส่วนออกจากรังไปครับ และในตอนที่เขากำลังจะเก็บรังผึ้ง ผู้บัญชาการดันทำผึ้งแตกรังซะก่อน และสกาเลตก็จำเป็นต้องจัดการผึ้งทั้งหมด เพื่อช่วยผู้บัญชาการครับ หลังจากนั้นผู้บัญชาการก็ได้ลองชิมน้ำผึ้งสดๆเป็นครั้งแรก นี่มันเป็นความหวานที่แตกต่างจากความหวานเทียมๆของอาร์คครับ แล้วสกาเลตก็พูดถึงเรื่องผู้แข็งแกร่งกับผู้อ่อนแอ ในสายตาของเธอ มนุษย์คือผู้ที่อ่อนแอกว่าแรปเจอร์ และมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกครับ ที่คนที่แข็งแกร่งกว่าจะแย่งชิงของจากคนที่อ่อนแอกว่าตัวเอง แต่ถึงสกาเลตจะคิดแบบนี้ เธอก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าเธอจะกำจัดแรปเจอร์และทวงคืนพื้นผิวต่อไปครับ หลังจากได้ไวน์น้ำผึ้งมาทั้งสองคนก็นั่งดื่มกันจนพลบค่ำผู้บัญชาการถามสกาเลตว่าเคยคิดจะกลับไปที่อาร์คไหม สกาเลตบอกว่าเธอรักพื้นผิว รักธรรมชาติ รักสรรพสัตว์ เธอคงไม่คิดย้อนกลับไปครับ สกาเลตบอกว่าพื้นผิวคือเอลิเซียนของเธอ และที่นี่ก็เป็นเหมือนอาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ครับ ทั้งสองคนนั่งดื่มกันจนดึกดื่น และผู้บัญชาการก็เผลอหลับไปข้างๆสกาเลตเช้าวันรุ่งขึ้นทีมเคาน์เตอร์มาถึงแล้ว สกาเลตจัดการแรปเจอร์รอบๆบริเวณนี้และไปแล้วเช่นกัน เธอทิ้งเนื้อสัตว์ ผลไม้สด และไวน์น้ำผึ้งไว้ เป็นของขวัญจากลาครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของสกาเลต1ใน 6 สมาชิกทีมเทพธิดาครับ จากเรื่องนี้ครับ เรื่องที่สกาเลตพูดว่าพื้นผิวเนี่ยคือเอลิเซียนของเธอนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าก่อนที่สกาเลตจะกลายเป็นพิลกิม ก่อนที่เธอจะอยู่บนพื้นผิวนะครับ เธออาจจะเป็น NIKKE ที่ผลิตโดยเอลิเซียนมาก่อน แล้วเอลิเซียนเนี่ยก็มีความเชื่อหลักว่า NIKKE คือทหารชั้นยอด ดังนั้นบริษัทที่ดูเข้าเขาที่สุดในการส่ง NIKKE ออกไปทดสอบอาวุธระยะประชิดเนี่ยก็อาจจะเป็นเอลิเซียนก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงอาจจะเป็นการมโนผมเองนะครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณทุกคนที่อยู่ถึงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ